ก็ย่าพามาดูที่เรื่องของธุรกิจประกันภัยนิดนึง
ครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรที่เรียกว่ามหากาพย์เนาะพี่กัสเพราะว่า
อืมครับ ใช่ๆ
รูปแบบกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบเนี่ยนะคะบ้านเราก็มีปัญหาเยอะ ซึ่งเมื่อวันก่อนก็ย่าคุยกับผู้ที่อยู่ในแวดวงประกันภัยเขาบอกว่า ไอ้กรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบเนี่ยมีแต่เฉพาะบริษัทในไทยที่กล้าทำเพราะว่า
โอ้ครับ
ถ้าเป็นบริษัทประกันจากต่างชาติเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะทำประกันแบบนี้เพราะว่าก็กังวลว่าโควิดมันอาจจะระบาดได้และสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะ
อืม ครับ
เราเห็นภาพที่บริษัทประกันยักษ์ใหญ่เนี่ยต้องปิดตัวลงนะคะแล้วก็เห็นเรื่องของการฟ้องร้องกับทางคปภ.ด้วยนะคะเห็นกลุ่มของผู้เอาประกันที่ออกมาเรียกร้องนะคะในช่วงนั้นก็มีกระแสว่าเจอจ่ายจริงหรือเปล่านะคะตอนนั้นก็มีประเด็นเยอะมากนะคะว่าผู้ที่จะเอากรมธรรม์อาจจะไม่ได้รับเงินแล้วนะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ยที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะคะก็คือกรณีที่บริษัทเครือไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชนมีหนังสือค่ะแจ้งมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะคะเกี่ยวกับการยกเลิกการประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยค่ะของทางอาคเนย์ประกันภัยจำกัดนะคะต่อกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ใช่ โอ้ใช่ๆ
ในวันเดียวกันเนี่ยก็มีทางด้านของสำนักงานคปภ.นะคะออกมาชี้แจงค่ะเอากฎหมายขึ้นมาชี้แจงกันเลยนะคะบอกว่าตามมาตรา 57 แห่งพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย พ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 กำหนดให้กรณีที่บริษัทประกันวินาศภัยใดประสงค์จะเลิกธุรกิจประกันวินาศภัยให้ยื่นคำขออนุญาตต่อคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคณะกรรมการคปภ.ก่อนเพื่อจะพิทักษ์ผลประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยหรือคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยคณะกรรมการมีอำนาจในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและระยะเวลาให้บริษัทต้องปฏิบัติให้แล้วเสร็จก่อนที่คณะกรรมการจะอนุญาตให้เลิกกิจการอย่างน้อยต่อไปนี้ค่ะก็คือ 1 วิธีการในการจัดการหรือว่าการโอนภาระผูกพันตามกรมธรรม์ที่ยังมีผลผูกพันกันอยู่ 2 คือวิธีการกล่าวให้ผู้เอาประกันภัยผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทราบ 3 คือการโอนหรือการขอรับเงินสำรองที่บริษัทวางไว้กับนายทะเบียน 4 การจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของบริษัท 5 ระยะเวลาของการดำเนินการตามข้อ 1 2 3 และ 4 และในกรณีที่คณะกรรมการอนุญาตให้เลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยและบริษัทประสงค์ที่จะเลิกบริษัทการเลิกบริษัทให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุญาตให้เลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยและให้มีการชำระบัญชีค่ะ โดยรวมก็คือว่าอยู่ดีๆเนี่ยทางอาคเนย์ประกันภัยจะเลิกไม่ได้นะคะแต่ว่าจะต้องมาขอทางคณะกรรมการ จากทางคปภ.ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้เลิกกิจการได้ไหมแม้ว่าบริษัทอาคเนย์ประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยได้ยื่นขอเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยต่อทางด้านของคณะกรรมการคปภ.ผ่านสำนักงานคปภ.แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการก็ยังไม่ได้อนุญาตในการนี้นะคะทางสำนักงานคปภ.ได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาในรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายก่อนที่จะเสนอต่อกรรมการเพื่อให้พิจารณาต่อไปค่ะดังนั้นตอนนี้ประชาชนตื่นตระหนกมากเลยพี่กัดว่าอ้าวแล้วอยู่ดีจะเลิกแบบนี้ฉันยังมีประกันกับทางอาคเนย์อยู่จะทำยังไงประชาชนก็กังวลใช่ไหมคะโดยเฉพาะกลุ่มของผู้เอาประกันภัยจะขอแบ่งเป็น2กลุ่มแล้วกันเนาะกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของโควิด-19
อืม ครับ อืม
แล้วก็อีกกลุ่มนึงจะเป็นกลุ่มของ non โควิดนะคะ
ครับ
ก็อันนี้อาจจะมีผลกระทบได้เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ถือประกันโควิดก็ตามแต่เราถืออย่างประกันบ้านประกันรถเราจะกระทบหรือเปล่าแล้วใครจะจ่ายเงินให้เรานะคะคปภ.เนี่ยก็บอกว่าขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกค่ะยืนยันว่าตอนนี้อาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชนยังไม่สามารถปิดหรือว่าหยุดประกอบกิจการได้จนกว่าจะได้รับอนุญาตจากทางคปภ.โดยสำนักงานคปภ.ได้มีการตั้งทีมงานติดตามสถานการณ์เพื่อเป็นการพิทักษ์ประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยและคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียค่ะล่าสุดวันนี้เนี่ยทางอาคเนย์ประกันภัยเองก็มีการส่งหนังสือชี้แจงต่อสื่อมวลชนนะคะบอกว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินธุรกิจและให้บริการรวมถึงให้ความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยตามปกติอยู่นะขณะนี้เนี่ยบริษัทมีอัตราส่วนเพียงความ
อืม
มีอัตราส่วนความเพียงพอของเงินทุนที่ต้องดำรงตามกฎหมายอยู่ถึง 170% หมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้บริษัทมีเงินจ่ายอยู่สำหรับคนที่เอาประกันภัยแล้วก็ยังมีสภาพคล่องเพียงพอด้วยที่จะจ่ายค่าสินไหมให้กับลูกค้าทุกรายนะคะการดำเนินใช้สิทธิ์ขอเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยโดยสมัครใจและส่งคืนใบอนุญาตประกอบธุรกิจต่อนายทะเบียนเป็นไปเพื่อที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดในการลดผลกระทบสำหรับลูกค้าผู้เอาประกันภัยทุกประเทศและประเภทและผู้ที่เกี่ยวข้องของบริษัทให้ได้รับเงินคืนทุกรายซึ่งลูกค้าทุกกรมธรรม์ค่ะเขายืนยันเลยนะคะว่าจะได้รับการคุ้มครองและดูแลตามสิทธิ์อย่างถูกต้องรวมทั้งพนักงานกลุ่มนี้ก็ต้องกังวลเหมือนกันว่าจะตกงานไหมอยู่ดีๆเลิกกิจการแบบนี้ได้ด้วยหรอนะคะกลุ่มของคู่ค้าพันธมิตรทางธุรกิจทุกรายบริษัทเนี่ยเขายืนยันนะคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดในการที่จะยอมเลิกกิจการเพื่อให้ทุกคนสามารถได้เงินคืนค่ะตลอด
ครับ อืม
6 เดือนที่ผ่านมาบริษัทบอกว่าได้มีการแก้ไขปัญหากรณีของกรมธรรม์ประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบผ่านหลายช่องทางที่เกี่ยวข้องแต่ว่ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นต่อการดำรงธุรกิจให้คงอยู่ได้โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่การแพร่ระบาดโควิด-19 ในประเทศไทยทวีความรุนแรงมากขึ้น ขั้นตอนขณะนี้ก็คือการเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยในวันที่ 28 มกราคม ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
แนวทางเกี่ยวกับการที่จะต้องมาดูแลเรื่องของภาระกรมธรรม์ประกันภัยทั้งหมดของอาคเนย์ประกันภัย ก็จะดำเนินการโดยการคืนเบี้ยประกันค่ะ ให้กับผู้เอาประกันทุกรายตามกรมธรรม์ประกันภัยที่อาคเนย์ประกันภัยยังมีภาระผูกพันตามกรมธรรม์นั้นๆนะคะ รวมทั้งกรมธรรม์อุบัติเหตุการเจ็บป่วยด้วยการติดเชื้อโควิด รวมทั้งการจัดหาผู้รับประกันภัยรายใหม่ให้กับผู้ที่เอาประกันภัยเพื่อจะเป็นทางเลือกเพิ่มเติม นอกจากนี้มีการทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าอาคเนย์ประกันภัยเนี่ยยืนยันนะว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้เพื่อจะหาทางออกร่วมกันที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่ค้าพันธมิตรพนักงานได้รับผลกระทบอย่างน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะเคสของอาคเนย์ประกันภัยไม่ได้เป็นเคสแรกใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่าเรายังจำกันได้เนาะว่า
ใช่
ประกันแบบเจอจ่ายจบเนี่ยมีหลายเคสเลยอย่างเช่นบริษัท เดอะวันประกันภัย เอเชีย อินชัวรันส์ นะคะ รวมถึงเคสของสินมั่นคงประกันภัยที่ออกมาประกาศเลยบอกว่าบริษัทได้รับผลกระทบจากแพ็กเกจเจอจ่ายจบเป็นบริษัทแรกนะคะ แต่ว่าสินมั่นคงเนี่ยยังไม่ได้ยกเลิกกิจการ
อืม
นอกนั้นเนี่ยถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปแล้ว อย่างที่บอกว่าเมื่อวานกอย่าคุยกับผู้ที่สามารถมาวิเคราะห์ในแวดวงประกันภัยได้นะคะ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยเขาก็วิเคราะห์ไว้ว่าถ้าบริษัทไหนไปต่อไม่ไหวเนี่ยอย่างเช่นเคสของอาคเนย์เนี่ยก็เห็นภาพชัดเจนว่าหยุดดีกว่าที่จะฝืนต่อไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะกระทบเป็นลูกโซ่ได้นะคะ ส่วนของกลุ่มคนที่ทำประกันที่เป็นแบบ
ครับ
non covid เป็นพวกประกันบ้านประกันรถอะไรต่างๆ ประกันชีวิตโดยทั่วไปอาจจะได้ผลกระทบได้เพราะว่า โควิดเนี่ย คือคนเคลมเยอะมากนะคะแล้วก็ถ้าไม่ได้ยกเลิกกิจการไม่ได้เป็นการคืนเบี้ยเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะทำให้ทั้งองค์คาพยพมันพังไปหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ทางอาคเนย์เองประเมินว่าน่าจะเป็นผลดีกับทุกฝ่ายด้วย แล้วก็บริษัทเองก็เสียเครดิตเยอะแหละ แต่ว่าก็ดีกว่าไปจนถึงขั้นที่ว่าไม่มีเงินจะจ่ายให้กับผู้เอาประกันภัย
อืม
อันนั้นน่ะจะเป็นปัญหาที่ลุกลามบานปลายแน่นอน แล้วก็จะทำให้ผู้เอาประกันภัยเสียประโยชน์ด้วยนะคะ